ผมถามวิญญูชน ถ้าเป็นอธิบดีเป็นรองอธิบดีเป็นผู้ตรวจเป็นหัวหน้าส่วนเป็นนายด่านถ้าไม่ได้ร่วมทุจริตไม่ได้ร่วมปล้นชาติ ทำไมต้องเปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่เปลี่ยนกันยกชุดยกแก๊ง แล้วพี่น้องประชาชนจะเก็บรัฐบาลโจรไว้ทำไมครับ รัฐบาลโจรมีหน้าที่คุ้มครองปกป้องพวกโจรด้วยกันอุ้มโจรด้วยกันอย่างนี้เราจะปล่อยรัฐบาลแบบนี้ไว้ทำไม นี่คือคำถามที่มันเกิดขึ้น และผมก็อยากจะส่งคำถามนี้ ไปถึงพี่น้องประชาชน ที่ฟังอยู่ตอนนี้แล้วก็จะมาฟังอีกแล้วก็แชร์กันไปอีกถามว่าถ้ารัฐบาลมีพฤติกรรมปกป้องพวกโจร ในคาบข้าราชการ อุปมามันก็เหมือนกับหัวหน้าโจรปกป้องลูกน้องโจร เราจะเก็บหัวหน้าโจรไว้ทำไมครับ ซุ้มโจรซุ้มนี้ ต้องถูกจัดการ นี่ยังให้เวลา ว่าจะมีสำนึก สั่งการ ให้แก้ปัญหาเรื่องนี้ไหมเพราะเรื่องนี้มันฉาวโฉ่ดังไปทั้งกระทรวง ดังไปทั้งกรม มีการเปลี่ยนกันโทรศัพท์มือถือใหม่หมด เบอร์โทรศัพท์ใหม่หมด ไลน์ใหม่หมด ลบข่าวทิ้งทั้งหมด นี่มันโจรนะครับ ถ้าไม่ทำผิด ถ้าไม่ได้ประกอบอาชญากรรมปล้นชาติ จะทำทำไม ผมถามวิญญูชน ถ้าเป็นอธิบดีเป็นรองอธิบดีเป็นผู้ตรวจเป็นหัวหน้าส่วนเป็นนายด่าน ถ้าไม่ได้ร่วมทุจริตไม่ได้ร่วมปล้นชาติ ทำไมต้องเปลี่ยน เบอร์โทรศัพท์มือถือใหม่เปลี่ยนกันยกชุดยกแก๊ง นอกจากเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือยังเปลี่ยนเครื่องอีกนะครับเพราะกู้ได้ไง ไม่ใช่ได้เปลี่ยนเบอร์ใหม่อย่างเดียวนะให้เปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์ใหม่ด้วย พิรุธ แล้วไลน์ที่เคยตั้งไว้ก็ให้ใช้ไลน์ใหม่ ถ้าไม่ได้ร่วมกันปล้นชาติแล้วจะไปปิดบังข้อมูลในการที่ตนเองติดต่อสื่อสารกับ คนอื่นทำไมครับ แล้วที่ พิรุธมากที่สุดก็คือไปลบข่าวที่เก็บข้อมูลทางราชการ ทิ้งได้ยังไง นั่นเป็นเป็นของทางราชการนะ ลบข่าวทิ้ง เราจะจับตาดูเรื่องนี้ ผมจะขอให้เวลานายกรัฐมนตรีเศรษฐาสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้ดำเนินการสั่งการท่านจะสั่ง แบบเปิดเผยหรือสั่งทางลับก็ได้ แต่ตอนนี้มันมีสองกรมในสองกระทรวงกระทรวงหนึ่งท่าน เป็นรัฐมนตรีว่าการเองท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนั้น อีกกระทรวงหนึ่ง พี่น้องประชาชนก็รู้อยู่แล้ว ไอ้สองกระทรวงนี้สองกรมนี้แหละครับคือต้นเหตุต้นทาง มันไม่ใช่สองกรมนะ ลืมไปมีอีกกรมหนึ่ง ในกระทรวงที่ท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐา เป็นผู้รับผิดชอบมีหนึ่งกรม อีกกระทรวงหนึ่งมีสองกรม ข้าราชการทั้งสามกรมนี่กำลังทำอย่างนี้ครับทั้งอธิบดีทั้งรองอธิบดีทั้งผู้ตรวจทุกอย่างใหม่หมดตอนนี้ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่ทำอะไรกับเรื่องนี้ผมก็ถือว่าท่าน ไม่ใช่นายกนะ ท่านเป็นหัวหน้าซุ้มโจร และผมก็จะบอกพี่น้องประชาชนว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเคลียร์ซุ้มโจรนี้ให้ออกไปจากประเทศไทย เราจะไม่ยอมให้มีรัฐบาล ปฏิพฤติปฏิบัติตนเหมือน ซุ้มโจรเหมือนรังโจรเหมือนแก๊งโจร เพราะมันปล้นชาติ มันปล้นแผ่นดิน เราจะไม่ยอม เอาละครับท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ก็ให้ข้อมูลกับทุกท่านนี่เป็นข้อมูลที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วก็เปิดที่นี่ครั้งแรกอยากให้ทุกท่านฟังแล้วแชร์ไปให้ทุกคนรับรู้รับทราบมากที่สุด